แล้วกัน ฝากไปทิ้งไหม
แย่
ที่ไม่มีอะไรฝากอันนี้ฝากไปทิ้งได้
แย่ไม่เอา
น่า
ทิ้ง
รัก
แต่ว่ายังไงก็ได้
ได้ไหม
นี่แล้วก็นี่ฝากฝากพีพีทุกคน
โอ้โห
ปารีส
กูว่าแล้วนะโน่บอกไอ้เปรี้ยวมาฝากเคยบอกแล
ปารีสปารีสใช่ปะบอกแล้วไงบอกแล้วไงว่าเอามา
้ ว
อ่าหยิบก่อนหยิบก่อนมีตั้งหลายสี คนละอันคนละอันเอาถือว่าเต็มเลย
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
ถ้าถ้าชื่อเปลี่ยนแปลงออก
อ่าเลือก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 
เขาไม่ตอบเลย ชื่ออะไรอ่ะ
ต้อง
ทำไมอ่ะ
ก็แต่ละคนเรียกชื่อผิดไงเขา
คืออะไรนะ
จริงเหรอ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรซี
เขาไปงานหลายงานมาจังหวะที่เราเราแบบหายหายไป
อ๋อ
ขอบคุณคร
อะไรผมไปแป๊บัเดียวเอง
บ
อ่าอ่าพี่ตู่ครับ
อ่าอ่า
เราเป็นนักสุ่ม เกี่ยวอันไหนได้เราก็จะเอาอันนั้นแหละ
นี่
นี่เฮ้ย
สีฟ้า
โอ้
สีน้ำเงินค่ะ
อ่าคุณเนย
อ่ะ นี่นะครับ
คุณเนย
คุณนายครับ
สุ่ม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 
เราจะได้สีอะไรนะ
อะไรนะ
เราไม่อยากได้สีฟ้า เฮ้ยมันหลุดมือแสดงว่ามันไม่ใช่ละ
เขียวไป
ใกล้เคียงใกล้เคียง
น่าเชื่อ
อ่าละ
เอาตรงยังไม่บอกเลย number two
สีทองขอไอเทมพี่ครับ
คืออะไรนะชาเย็น
ชานม
ชานมคือสีชมพู
ชา
เฮ้ย
ชา
ไต้หวัน
เดี๋ยวว่า
ไต้หวันพี่ ชานมใส่
แล้วอันอันดับสาม
ช็อกโกแลตปั่น
เลือกได้เลือกได้ โอ้
ถ้าในถ้าสมมติถ้าถ้าเทียบในสตาร์บัคมันจะไม่มีชาไทยใช่
น้ำเปล่า
เห็นไหมบอกแล้วเอาของไอเฟลมาฝาก
ไหมพี่ ผมจะ
ชาใสสตาร์บัค
ทุกคน
ช็อกโกแลต
ต้องปั่น
ปั่นก็ได้ไม่ปั่นก็ได้แต่ชาเขียวผมจะหลังๆเลย เพราะว่ามันเป็นมัทฉะที่ผมไม่ไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่
กล้องฟุ้งอ่ะ
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว
มัน
เขาเปลี่ยนแล้ว แล้วเข้าใจแหละ
เข้าใจว่า
เข้าใจแหละว่าเรา เราหายไปนานก็อย่างนี้แหละ
ไม่
อ่ะคุณลูกคุณลูก
มาจาก
Happy New Year ครับ
เออขอบคุณครับ
ถ้าวันหลังงั้นเธอก็อย่าหายจบ
ไม่ได้หายไปไหนเลยมันไม่มีงานไม่
ไม่เกี่ยวเล ย
<laughs> หายไปไหนหรอก
หนูหนูชนคนข้างล่างก่อน
นั่นแหละ พี่ฮอปแว่นสายตาหรือแว่นแบบใส่ธรรมดา
ไม่สายตาสั้นแปดร้อย
ไม่แหละ
ไม่ใช่แล้ว หนาแค่เนี้ยไม่ถึงหรอกแปดร้อย
ข้ามปีกูแน่
ไม่จริงไม่จริงรู้อยู่แล้วพี่ดอกไม่สายตาสั้น
เฮ้ย มิกใส่ก่อนมิกมิกมิกใส่ก่อนมิกใส่ก่อน
ใส่เหมือนลุงแถวบ้านเลย กรอบแบบนี้เลย
ฮะ
กรอบแบบนี้เลยลุงแถวบ้าน
โอ้ยมีไปเล่นบทไอ้นี่นี่ว่า
เฮ้ยคุณคุณใส่มาเป็นของไม่เอาเขินอ่ะ
มันเป็นเพราะเบื่อคุณแบบ
ไปเป็นคุณชายคุณชาย
ได้
ชอบใส่มาเป็น
พุทธิพัฒน์
เออเผื่อคุณจะได้ลองเป็น แว่นตรงนี้ไงเพราะคุณชอบหรือเปล่า
อ่า
เอ อจะได้ไปบอกว่าเอ้ยอยากได้แว่นทรงประมาณนี้
อ่า
เขาเรียกว่าเตรียมพร้อม
ในหมวด
ทรงอะไรทรงโจรเหรอ
ในหมด
อ่าเฮ้ย
ทรงหล่อ
เตรียมพร้อมปะ
ทรงหล่อ
เฮ้ยเฮ้ย work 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 อ๋อใช่ตัวนี้มันยังคาแรค
เตรียมพร้อมปะ ตก
เขากลัวนี้ของตัวเองหล่น
character
ใส่ใส่แว่นไง
มากเลยอ่ะ
มันยังแบบมันยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เพราะว่ารอบแล้วคุณบอกว่าแว่นยังยังเออก็เลย
ใหญ่ไป
ให้ให้
แบบอันนี้
กล้องอยู่เหลือง
ให้ให้ให้
มีพอมีก็เลยหยิบ
มาก
ให้ให้เขาแปลไหม
อีท็อปเหลืองเหลือง
นี่ของอันนี้คือของพี่เอง
ใช่
กล้องฉันก็เหลืองเถอะ
เฮ้ยสุดยอด
ฉันแค
โอเค่ไหมอ่ะ
เหมือนลดแสงหน้าจอมันก็เลยดูเป็นอย่างเงี้ย
โอเคปะ ก็บอก คุณหมอ
เอามั่ง แล้วกันนะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง เรามันต้องไปยังไงนะ
ดู ดู professional โอเค
ยังไงก็
เดี๋ยวผมต้องไปส่องกระจก แต่ดีดีเชื่อพี่ พี่ขายต่อถูกๆอ่ะ สามหมื่น
มีไปซื้อที่อื่นก็ได้
ซื้อซื้อมาสองร้อยพี่ขายต่อสามหมื่น
ผมไปแล้วสองร้อยนี่
จริงๆต้องลองไปอีกในในเพจขายอยู่ห้าสิบบาท
คุณก็โดนหลอกไหม มัน เออมัน แบบอันเนี้ยมันเป็นแบบมันเป็นพลาสติกเนี่ยมันไม่ใช่เลนส์
พี่อุ้มอยู่ไหนอะ
ไม่ material มันอาจจะดีกว่าห้าสิบบาทก็ได้
ถืออันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ห้าสิบบาท
เออ พี่ท็อปพี่อุ้มอยู่ไหนอะ
ไม่น่าจะไม่
อะไรนะ
ตามพี่อุ้มมากาแฟ
น่าจะ
กาแฟพี่อุ้ม
แบบมันทองเก่งอยู่
อ๋อพี่อุ้มน่าจะอยู่ข้างใน
เขาจะมาขายผมสามหมื่นอ่ะพี่พีทำไงดี
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
พี่แก้วเขาไปทางไหนอ่ะ
อุ้ย
มิกทำหนูไม่เกี่ยว มิกทำเมื่อกี้มิกทำ
ทำไมเป็นนี้
มิกทำเพราะว่ามิกขยับแรงเมื่อกี้
ทำไมทำไมเป็นนี้
เจ๊ปะ
นี่ขยับผมนี้ดิ
ไม่ไม่หนูขยับแรงมากเลยเมื่อกี้ดังปึ้งเลย
มันมีพลังงานบางอย่าง
ว่า
ว่า กล้องเนี้ยถ่ายมาหลายคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูเราแบบฝังใจ
ไม่จริง
ไม่จริงนี่นี่
อ่ะ
กล้าสาบานเลย ให้
เอาไป
ทำไมทำไมคุณมางอนคุณมา
ฟ้าผ่าเลย
กูว่าเปี้ยงแน่เลย
งอนอะไรตอนนี้
ดูแบบน้อยใจอ่ะ
ไม่ได้งอน ไม่ได้งอน
เอาจริง ๆ พี่รักใครพี่พี่รักไล่ไม่เยอะเพราะเป็นคนทุ่มเท ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่งอนไม่งอนไม่งอนเราเราเข้าใจอยู่แล้วเราพูดคำๆให้มันอยู่
ไม่ขำอ่ะแววตาคุณไม่ข
ให้ ให้มันอยู่ใน
ทำไมดูแบบเป็นทีคนที่น้อยใจอ่ะ
จริงจริงจริง พวกนี้จะชินแล้วพี่
นี่มาเวน้อยใจ
ทำไมเป็นคนที่น้อยใจจังเลยอ่ะ
ตามเองตามเอง
พวก พี่
แล้ว
ชื่อที่อะไรวะ
มี
เฮอร์บิน
พวกนี้ชินแล้วพี่
ยืมบ้าง
顺便给把เฮ้ย
งั้นแสดงว่าเราเล่นละครเก่ง งั้นแสดงว่าเราเล่นละครเก่ง
เก่งมาก
อืม
อันนี้ก็เล่นอยู่
ฮะ
ปกติผมเป็นคนเรียบร้อย
ไม่เชื่อ
แต่ผมต้องเล่นเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
ไม่เชื่อ
จริง
ถ้าพี่โทเป็นคนเรียบร้อยอ่ะคนทั้งโลกคงแบบไม่มีใครพูดมากอ่ะ
จริงสุด
อุ้ย
พี่ก็อย่าเอาความจริงมาพูดซิ
มามาเอาเอาถุงมาวางมาวางนะ
ไม่เป็นไรฮะ ให้เขาอยู่ในอ้อมก่อนของผม
อันนี้เป็นลินดาส่งมาให้
อ๋อลินดา thank you ผมนะ
ลินดาฝากความคิดถึงมาให้
ๆไม่เจอแบบอะไรนะครับ
ลินดาฝากความคิดถึงมาให้
อ๋อ
เขียนเป็นภาษาไทยทั้งพารากราฟเลยเพราะเขารู้ว่าฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เฮ้ยพูดได้อยู่นะ ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ฉันร้องเพลงอังกฤษได้ด้วย
ไหนลอง
จริงเหรอ
อังกฤษ
รอดูค่ะ
ได้เหรอ
รอ
อังกฤษคล่องเวอร์
นั่นเล่น
รอ
มันเป็น
แล้ว
ครับ
เสียงเป็นไง
เล่นแล้ว
พี่ท็อปรู้ไหมจะมีเพื่อนเพื่อนจะ
Happy
อ๋อ
รอที่ฮ่องกง
birthday to you ฮะ
รอภาษาอังกฤษของพี่ท็อปที่ฮ่องกง
เราเจอที่ฮ่องกง
รอ
เออท็อปจะไปฮ่องกง
รอฟังอังกฤษของพี่ท็อปที่ฮ่องกง
เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อ๋อเขารอคุณไปมี
รอฟังภาษา
ทำไม
คอนเสิร์ตที่
อังกฤษที่
คะมัน
นู่น
ฮ่องกง
ใช่
มันตัดเวลา
อ๋อรอผมไปพูดภาษาอังกฤษที่ฮ่องกง นี่ยี่สิบหกผมก็ไปพูดแล้ว
ท็อป
ยี่ห้ากลับกลับแล้ว
ท็อปไปงานเมื่อไหร่นะ
รอ
อะไรฮะ
ท็อปไปงานที่ฮ่องกงเมื่อไหร่
ยี่ห้ากลับไปไหน
กลับจริง
ไม่ได้ไปงานไปเที่ยว
อ้าวไหนบอกไปงาน
กลับไปเที่ยว
ไม่เขาเขารอรอในอนาคตใช่ไหม
เพราะเพราะ อ๋อ อ๋อแต่เพราะเพราะมีโพสเห็นเห็นเห็นในไอจีว่ามี
แล้วอยู่อยู่เมืองอะไรนะ
เป็น
ไปเที่ยว
เอายังไง
เอายัง
เฉยๆ
กลับ
แล้ว
อ๋อ
ไป
อยู่
ก็
มูไปมู
เพื่อนแล้วก็
เปิดเปิดรับรีวิวให้เขามาจ้าง
ใช่ไหม
เข้าใจ
อ๋
แต่
อ๋
เฉย
อ
อ เพราะเห็นไหน
ไม่ไปวันที่หนึ่งพร้อมกัน
ฟิล วันที่หนึ่ง
เพราะพี่ไปวันที่หนึ่ง
กุมภาเหรอพี่
อืม
พี่จะไปดิสนีย์เหรอ
ไปโว
ฮ่องกงต้องไปดิสนีย์อยู่แล้ว
เอลซ่า เอลซ่า
พี่จะไปฮ่องกงวันที่หนึ่งไงพอ
ต้องไปดิสนีย์อยู่แล้ว
ฮะ
ปามิกไปปะ
ไปไหนนะ
ไปฮ่องกง
คุณกลับจากปารีสนะพี่
ไปฮ่องกง
ไปฮ่องกง
ว่ะไปต่อเลยปะลูกปะ
ฮ่องกงพุทธ
ไปเฮ้ยคุณไปคุณไปกับคุณไปกับใครบ้างโช
ไปด้วยได้ไหม
คุณเหรอ
ได้
ใช่ไปกับ โชกุนแล้วก็กิจ
อ่า
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวแต่จะไปดิสนีย์
อ๋อ อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นมีงานอ่ะ
ดีไม่ใส่ไปไม่ใส่หูไม่ใส่หูเมื่อกี้เลยนะ
จริง
ใช่
คนฮ่องกงอยากถามว่าถ้าเป็นงานจะมีลม
เธอเอามิกกี้เมาส์มาฝากด้วย
ไหมเพราะอยาก
แพงเหอะ
มีเพราะเพราะถ้าถ้าเป็นงานอยากถาม มีลมฟ้าแรงไหม
อ๋อน่าน่าจะไม่มีเพราะว่ามันไม่ใช่งานไงมันเป็นเหมือนเรา
พี่ท็อปเอามิกกี้เมาส์มา
อ่
ไปเที่ยว
ฝากด้วยนะ
าเพราะเห็นว่าจะมีเหมือนงานเพราะ
มันบอกว่ามันแพ ง
ถามพี่ท็อป
ดูโพสต์ที่ไออินสตา
ก็คือเหมือนแบบ
ถ้าซื้อมาฝากทุกคนอยู่นะ
เอาที่มันเป็นตัวนะ
จัด fan meeting
ถ้า เออ งานก็ไปได้
เดินอยู่
พี่ท็อป
ไปฮ่องกง
อ่าเพราะผมกลับ
เอามิกกี้เมาส์ด้วยนะพี่ท็อป
เมื่อไหร่ก็ได้
เอามาฝากเยอะๆ
อะไรนะ
เอามิกกี้เมาส์มาฝากด้วย
นะพี่เรา
ไปก็ได้
ในกระเป๋า
เห็นไหม
มาไม่หลายๆเอามาหลายๆเลย
เอามาทั้งร้อยตัว
เขาเลยหาเงินสามหมื่นจากมิกไง
เออ
หาด้วยการขายแว่น
โอ
ได้
เอ้
เขาเลยขายแว่นให้มิกสาม
เอา ด้วยนะรออยู่นะ
มีส้มตันดีด้วย
พี่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่
ครับ เฮ้ย thank you 谢谢谢谢谢谢
แต่รู้สึกว่าพอเราได้ได้กลับบ้านแล้วหยุดไปนาน
ก็
แล้วรู้สึกขี้เกียจมาก
Happy New Year ภาษาจีน
รู้สึกมันมันชินแล้ว
พูดไงอ่ะ
เอ่อ新年
新年
แล้วกลับไปบ้านทำอะไรบ้าง
快乐
快乐อ๋อรู้จักเออเคยฟังแล้ว
กินกับนอน
ที่เหนียวควายเลย
ขาดแล้ว
新年快乐
มีมีเพื่อนอยู่ที่นู่นใช่
สองอย่าง
ไหม
H S K ได้ไหมตอนนี้
อะไรนะ
รุ่นพี่รุ่นน้องมากกว่า
แก้วโซดาก็เต็มเต็มเลย
ไม่ได้ยังยังไม่
ไม่ไม่ถึง
ไม่ใช่
นี่
เอาไม่ได้เรียนมปลายที่นู่น
ที่อ่านแบบเป็นกัน
ต้องต้องกลับไป
มองไม่เห็น
ใช่ไม่เรียนเรียนต่อ
อะไรนะเรียนอยู่เรียนอยู่เรียนเอช
อ๋อ
เอส เค อยากสอบ เอช เอส เค
ได้อยู่ไม่เป็นไร
ตอนมปลายเรียนที่ไหน
เพื่อ
对
แถว
จริงๆแล้ว
เพื่อ
บางแค
对啊，他当时
ก็เคยดูแบบ สอบ เอช เอส เค มันก็ค่อนข้างยากสำหรับ
ขอบคุณนะครับ
กลับ
ผมด้วย
น่ารักอ่ะ
บ้านไม่มีเพื่อนไม่สนุกอ่ะ
ฮะ
กลับบ้านไม่มีเพื่อนมันไม่สนุก
ก็อยู่กับแม่
真的是
ไปสวดมนต์
新年快乐
嗯，
ทำบุญ
ครับ
วันปีวันวันที่หนึ่งพี่ทำบุญเก้าวัดเลย
พี่ของไม่ได้
วันที่หนึ่งที่หนึ่งที่ผ่านมา
เออ ใช่พี่ไปทำบุญเก้าวัด
จริงๆเลย
สาธุ
เป็นไงบ้างเก้าเก้าวัดกรุงเทพหรือว่า
สามวัดก็จะตายแล้วนะ
ไม่นครปฐม
อยุธยา
เขาดูแบบ
สามไปพี่ไปมาสามวัดพี่ก็จะตายแล้วไปเก้า
ใช่ตื่นมาปุ๊บพี่ไปเก้าวัด
เจ้าวัดคือแบบไม่น่าเชื่อ
วัดเลยเหรอ
จริงๆ
ทำไมเธอไม่
ไปทำบุญเก้าวัด
ทำไมอะทำไมอะ
มันดูไม่น่าเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอพี่ท็อปเข้า
เฮ้ยคนคนนี้เขาสายมู
ใช
วัดอ่ะ
เขาสาย่มูเหรอ
เห็นป่าวว่าปีใหม่ผมเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเนี่ย
ไปไปเองหรือว่า
ไปกับแม่ไปกับแม่
ผมเรียบร้อยขึ้นเยอะเห็นป่ะ
ไปเส้นไหน
เรียบเรียบร้อยแล้ว
แบบเส้นแม่น้ำอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
ใช่เนี่ยเรียบร้อยขึ้นเยอะ
ไม่เรียบร้อยตั้งแต่โพสต์คลิปอันนั้นแล้วใน TikTok อะ
ขับรถไปเอง
อะไรนะ
ตั้งแต่โพสต์คลิปอันนั้นอะ
ตั้งแต่คลิปอะไรนะน้ำตกอะเหรอ
ไม่ได้ดู TikTok
พี่ท็
เออ
ใช่ไหมคลิปน้ำตกใช่ไหม
อปพี่ท็อปเวลาจะลงอะสกรีนก่อนไหมแบบดูดี
ไม่ได้ไม่ได้สังเกตเลยเพราะว่าเราก็แบบมองผ่านๆเรามองแต่ข้างบนเราไม่ได้มองข้างล่างเลย
ทำไมอันไหนที่คุณอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในคลิปน้ำตกคือตอนแรกคลิปมันเต็มใช่ป่ะมันจะเห็นมันจะเห็นข้างล่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันจะ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ โป๊เปลือยอะโป๊เปลือย
ไว้แม่กลับป่ะนะ
ไม่
มันจะมันจะค่อนข้างโปรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่อยากให้คนอื่นมองพี่ท็อปไม่ดีอะ
อ๋อที่คุณไอ้ที่คุณไปยืนอยู่ตรงน้ำตกถอด
มันมีแบบบาง
เออ
เสื้อนะ
moment ที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
เออก็เลยลบไป
น่า
ก็เลยรู้สึก
เพราะไม่ได้ไม่
หงุดหงิด
ว่าแบบ
สังเกตไง
ชิบหายเลยกล้องฟุ้ง
ก็เลยมาตัดใหม่
ระวังโทรศัพท์ร่วง
บอกดีไหมตอนแรกคือถามเพื่อนบอกดีบอกว่าเพื่อนบอกว่าแกแกก็ลองเตือนไปก่อนจะลบไปลบก็แล้วแต่เขาอะไร
คือถ้าเห็นก็ลบอยู่แล้วคือเราเราไม่ได้เราไม่ได้
มันเกินไปอ่ะ
แบบนั้นอยู่แล้ว
ไม่ไม่ต้องโชว์ก็ได้น้องบางอย่างเก็บเก็บไว้บ้าง
มันเห็น
ไม่ได้อยากโชว์ด้วยนั่นนะไม่ได้อยากโชว์
น่าน่าจะไม่ได้สังเกตแหละตัว
ไม่ได้สังเกต
ใช่
เองลงใช่
ไม่ได้สังเกต
รีบตัดไงรีบตัดรีบลง
ไหมล่ะ
แล้วก็มีใครทักไป
ไม่มีเลย
ขอโท อาจจะดูนิ่งๆไป
แต่ดีแล้วแต่ดีแล้วอะไรดีแล้วเราเรา
ทำไมไม่สังเกตเลยวะ
เพิ่มยอดเพิ่มยอด
เออพี่ก็
ต้องไปนั่งสังเกต
คนดู
อยากกลับไปดู
เออไหนขอดูต้นฉบับหน่อยสิ
เอ้ย คือ
ยังไง
คือเนี่ยเรา
ยังไม่เห็นเลยเนี่ยไม่เห็นเหมือนกัน
ตอนตอนตอนเราลงไปอ่ะเรามองแต่ด้านบนกับหน้าเรา
แต่ว่าเร็วมากเลยเจ็ด
ใช่ใช่พี่
ใช่
นาที
ใช่
คือพี่อะถ่าย
เลย
TikTok อยู่แล้วแล้วก็แบบมันขึ้นดีแล้วก็แบบ
คอมเมนต์ไงเขาแบบเขาคอมเมนต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ยพี่ท็อปอยู่ที่นั่นอยู่นะอะไรเงี้ยก็คือคุยกับพี่อังอะพี่อังก็แบบก็ลอง
อ่า ครับเลย
ทักไปเตือนไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบทักไปจะจะเห็นหรอ
เร็วเร็ว
ก็เลยก็เลยลง story แต่แท็กแค่พี่ท็อปคนเดียวพี่ท็อปอยู่คนเดียวแล้วก็นั่นแหละแค่นั้น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เคยมอง
พอพี่ท็อปดูเสร็จก็ลบ
กลับวันไหนเนี่ย
ไม่
เอ้า
มาปุ๊บถามแล้วก็จะกลับ
อยู่ อยู่
อยู่
ก็
ก็กลับมา
ยาว
อยู่ไม่ใช่แบบอยู่เห็นเป็นอยู่ถึงวันที่สิบสี่
เอง
สี่นี้เอ้า
สิบสี่
นี้แต่ต่อวีซ่าแล้วแต่ไปเครื่องบินยังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยยังไม่
อ๋อก็อยู่ต่อได้
ไปหาใครเหรอ
แล้วทำไมของฝากซื้อมาเยอะขนาด
รอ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 หาพี่ท็อปครับ
มีมี
นี่เขา
อ๋อ
พี่กรณ์พี่อุ้มมีทุกคนเลยให้มาเต็มเอามาให้เต็ม
ฝากทีมงานด้วยเป็นไง
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ของ
เหมือนกันนี่แหละเหมือนก็เป็นก็หอไอเฟลแล้วก็เหมือนที่ให้พี่ท็อปแล้วก็เข้ามาให้พวกพี่คนอื่นด้วย
หอไอเฟล
ก็มีฟรี
อยากเห็น อยากรู้ว่าไอ้นี่ไง
อ่า
ดูอะไรนะ
โอ
อยาก
้พี่ตั้งน่ากลัวมาก
อยากรู้วันนี้ ซื้อกลับไป
ทำไม
มันมีคนหนึ่งที่ดังอยู่ใน TikTok อะที่อยู่ที่ปารีสอะที่เขาเป็นเฮ้ยเขาพูดภาษาไทยได้อะ
ไม่รู้
อันนี้แต่ว่าหนูไม่ได้ซื้อแถวนั้นใช่ไหมล่ะหนูซื้อที่ไหน
ร้านขายยา
อย่าบอกนะจตุจักรอะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ซื้อ
เฮ้ย
ซื้อที่นู่นซื้อที่นู่น
พี่ พี่ก็จี้ไป อันนี้มิกลนแล้วเนี่ยมิกเพิ่งเนี่ยเพิ่งออกมาจากจตุจักร
อ๋อหมาย หมายถึงหมายถึงคนคนที่ขายคนที่ขายหอไอเฟลนี่ที่เป็นคนดำใช่ป่ะเอ้ยใช่ใช่ซื้อกับคนนั้นซื้อกับคนนั้นซื้อกับคนนั้น
ใช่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 ไหมใช่ใช่ ใช่เขาดังมากเอางงใช่
เขาบอกว่าเขาบอกว่า ทุกขายทุกทุกขายทุกทุก
ใช่ใช่ค่ะถูกถูกใช่
ขายทุกทุกขายทุกทุกดาว TikTok ดาว TikTok เขาพูดอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่อ่ะไม่ได้ซื้อกับคนนั้นเลย
ใช่ ใช่นั่นแหละเขาดังเขาดังใน TikTok
เขาก็บอกว่าหนึ่งจับเจ็ดอันหนึ่งยูโรเจ็ดอันหนึ่งยูโร ดาว TikTok ดาว TikTok หนึ่งสองสามสี่นี่เขาพูดอย่างนี้
รู้ได้ไงอ่ะ
เออเป็นคนดำพูดแล้วพูดได้ทุกภาษาเลยพูดจีน
จริงเขาเป็นคนดัง
อ๋อ
ได้พูดเวียดนาม
ก็ก็ประมาณพูดประมาณนี้แต่คนละภาษา
เขาคล้ายๆตลกบ้านเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่มาถ่ายเพื่อ
คล้ายๆแบบเขาเหมือนตลกอ่ะเขา entertain เก่งเขา entertain
เขาเป็นพรีเซนเตอร์
เออเก่งมาก
เก่ง
Happy New Year
ซื้อซื้อกับเขาเลยใช่
ใช่ใช่
ใช่ไปซื้ออันนั้นไปซื้อกับคนนี้แหละไอ้ของไอเฟลเนี่ย
ดูมุมกล้องหนูพี่ต้อง
เห็นไหม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ถ่าย ไม่รู้ว่าถ่ายมิกหรือถ่ายชาเขียว
ใครชาเขียว
ว่าอะไรกูมองไปกูว่า เอ๊ะทำไมโฟกัสโฟกัสชาเขียวอะ
นี่ก็มีมีคลิปอยู่แบบต้องหาแต่ว่าเหมือนเพื่อนเพื่อนนี่ก็ถ่ายไว้
ง่วง
ง่วง
นู่นกับที่ไหนเขาดาวเร็วกว่ากัน
ที่ที่นี่เร็วกว่า
ที่นี่เร็วกว่าใช่ไหม
ช้ากว่าเรา
ชั่วโมง
เกือบวัน
อ่า
ตอนที่เขาดาวพี่นั่งสวดมนต์
จริงเหรอพี่สวดมนต์ข้ามปีเหรอ
อุ้ย
คุยไม่หยุด
ขิงก่อน
เขา proud to present มากเลยนะกับการ
นะ หมดแล้ว
เราสดฉันเหรอนอนถ่าย TikTok
เอออันนี้
นี่นี่เล่าอะไรให้ฟังเล่าให้ฟังตอนไปตอนไปสวดมนต์ใช่ป่ะ
อันนี้นั่งเมาอยู่
คือคือพอสวดมนต์ข้ามปีปีใหม่เสร็จใช่ป่ะเขาก็จะมีทำวัดสวดทำวัดเช้าแล้วเหมือนพระเขาก็จะบอกว่า
เธอนอนวัดเหรอ
ฮะ
ทำวัดทำวัด
แบบสวดทำวัดอ่ะเหมือนแบบเขาบอกว่า
ทำวัด สวดทำวัดเช้าทำ
ทำวัดก็คือสวด
ทำวัด
วัดเย็น
มนต์อะตอนเช้า
สวดตอนทำวัดเย็นแล้วก็สวดข้ามปีใหม่แล้วทำวัดเช้าจะได้ครบๆไปเลยแล้วก็จะเราก็เหมือนเขาจะบอกว่าให้ข้ามอันนี้อันนี้นะ มีมีมีคนขัดพระบอกว่า สวดแล้วก็สวดให้หมดไปเลย แล้วมันยาวมากอ่ะ
อ่า
มันยาวแบบกินเวลามากอ่ะก็
อ่า
ไปไปที่วัดเหรอ
คือตีหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> คือต้องสวดจนถึง
หนูเอาฟิล์มครอบ
อ่
ตีหนึ่ง
กล้องก่อน
า
คิวมานะเราก็เป็นแบบว่าเรา
อืม
โคตร
คิดในใจว่าอุ้ยพระต้องตื่นเช้านะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไปเรียนแล้ว
เขาต้องเข้าข้างในแล้วไง
ยุ่ม
แล้วแล้ว เสร็จกี่โมงตกลงเสร็จกี่โมงตีหนึ่ง
Happy New Year ครับ
ตีหนึ่ง ก็สุดท้ายก็ต้องสวดให้ครบ
แต่พี่ว่าไปก็ตีหนึ่งไม่ไหวสังขารนะขับรถกลับไม่ไหวอ่ะ
ละลายหมดแล้ว
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ตัวอะไรฮัลโหลสวัสดีครับ
ไปได้แล้วแกไปได้แล้ว
มา
บ้านไปเรียนมาลูก
ได้ครับแล้วกลับมาเจอกันนะคะ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียน
เหนื่อยแล้วกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายเฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
หยอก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 
เฮ้ย
อยู่ๆก็
หยอก
ขึ้นขึ้นไปนอนเราที่เขา
ขี้เกียจเฉยเลยอ่ะ
แล้ววันนี้ผมก็ไปวัดมาผมไปวัดแก้ววัดโพ
เห็นเห็นเห็น พาพาเพื่อนไปเที่ยว
ใช่เพื่อนมาจากสวิตเซอร์แลนด์
อุ้ยอยากไปเที่ยวสวิตมั่ง
ก็อยากไป
สวิต
ปางั้นปีหน้าไป
ยังไม่เคยไป
งั้นปีนี้ทำหนังให้ปังๆปีหน้าไปเลย
ฮะ ซัด
Let's go
จ่ายเองนะ
Let's go Let's go
มีคนจะอึกค่ะ มีคนจะอึกค่ะท่านผู้ชม
ว่าปีหน้าปีหน้าไปสวิตนะ
ก่อนก่อนสวิตก็ฮ่องกงไปก่อน
เอา
เดี๋ยวจะไปสวิตแล้วเนี่ยไปสวิตคัทเอาลง
ไม่เอาสิสวิส
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
เปิดปิดเปิดปิด
สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์
เอาไปเก็บพี่ เอาเก็บ
เอาไปไปเอาไปถึงให้
แหมพอไม่เจอบอก
โอเค
หมด
คิดถึงก็เจอ
ครับได้ครับ
เอาไป
แล้วแหละแหม
ก็พอเจอก็เธอก็เป็นแบบนี้อ่ะ
แหม ก็น่ารักแบบนี้ไง
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกออกมาค่อยถามใหม่ได้
ได้ครับได้ได้เอาเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนี่แบบว่านี่เออแบบว่า
ฉันไม่น่ารักตรงไหน แกบอกฉันสิฉันไม่น่ารักตรงไหน
ชุดหล่อๆไงมาในรถไง
โอ้ยเธอน่ารักมากเลยเบีย
เออ
ทำไม
วัด
ใช่ไหม
ทำไมหน้าเล็กลงเป็นเป็นผมใช่ไหม
ออกผอมลงด้วยพี่
ฉัน ฉันไม่น่ารักตรงไหน
กินกินน้อยมาก
ทำไมก็ว่าหนูเจอ
ทำไมกินน้อยแล้วอยู่นู่นน่าจะกินเยอะ
มันไม่อร่อยมันไม่อร่อยมัน
มันมันเที่ยวหนักเลยครับ แบบเดินเออมันเดินเขา
เดินเยอะ
มันขึ้นขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ย กินก็กินแค่แบบขนมปังแล้วก็ลุย
กินหอย
แล้วหนู
อุ้ยเนื้อคู่หรือเปล่า
กินอะไร
หอยทาก
ไม่ได้หรอ
กินได้
เป็นเป็นดีกว่าที่ไม่ใช่
มันเป็นอาหารแบบพื้นเมืองบ้านเขาอ่ะ
มันแบบเป็นสิว
มันเม็ดใหญ่มาก
จะถามว่าหอยทากที่กินอันนั้นอ่ะรสชาติเป็นยังไง
แต่
มันไม่มีหัวด้วย
โอ้
เนี่ยยังไงก็
เฮ้ยฟัง
มันต้อง
ไม่มี
ว่าแย่งขนม
ทายา
อะไรของไอ้พวกนี้นี่
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะลูกไปไปเรียนไป
บ๊ายบาย
ไปไปไป
เจอกัน
ไป
เจอกัน
เดี๋ยว
บายบาย
พี่อุ้ม
เที่ยง
ครับ
กดดันแล้ว
คืน
ได้
ไปหาพี่
ทานแล้ว
รอมาทั้งชีวิตก็รอ
ได
ได้หมดค่ะ
้
ได้
เพราะว่าพรุ่งนี้หยุด
รอมาข้ามปีแล้วรออีก
อุ้ยรอข้ามปีเลยอ่ะเราก็พูดไปไง
ไม่หยุดค่ะพรุ่งนี้ทำงานตีห้า
จองเวรมาข้ามปีแล้วก็จองเวรอีกต่อไป
เฮ้ยเราก็พูดไป อ๋อพูดไป
อันนี้ก็คืออยู่
ใครว่าพี่ทอมไม่น่ารัก
Happy New Year
Happy New Year
Happy New
ป่ะ
ไปไปชนชน
Year
มีปีกด้วยเหรอเนี่ย
มันเอี้ยมที่จริงมันจะใส่เอี้ยมได้
ปีก
เฮ้ย
ปีก
แต่ไม่ใส่เอี้ยมไงมันจะไม่ปล่อย
โอเค
ไหนไหนลองใส่เป็นเกี๊ยว
ตึงพี่ ตึงเวอร์พี่มันตึงพี่เลย
พี่ทองนั่น
อ๋อ
มันปรับได้
มันปรับได้แต่ว่ามันตึงอยู่
คือผม
เธอดูตะมุตะมิตะมุตะมิ
เธอเอาลงเถอะเธอ
ก็เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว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 ไปเซตใหม่ก่อนเดี๋ยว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 เซตใหม่เดี๋ยวเอากลับออกมาให้
โอเค
โอเคเดี๋ยวเอาเอากลับออกมาด้วยเอาตามไปเรียนลูกไป
โอเคไป
โอเคครับโอเคครับ
เหมือนไอ้นี่เลยไอ้เนี่ยอะไรเลย ที่มันชอบใส่เทียม
อย่าไปเชื่อเลย
บ๊ายบาย
เลยเดี๋ยวนี้มันมันเพี้ยนไปแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่